ค่ะกลับมาแล้วนะคะกับช่วงสุดท้ายของรายการช่วงสุดท้ายของรายการนะคะช่วง Beauty Exercise ค่ะกับช่วงนี้นะคะใครที่รักสุขภาพนะคะก็เนี่ยลองมาออกกำลังกายควบคู่ไปกับเราเลยดีกว่านะคะวันนี้นะคะถ้าออกกำลังกายของเราก็ไม่ยากจนเกินไปสามารถทำตามได้เลยก่อนอื่นขอเชิญน้องแองจี้ค่ะ
นี่
มาแล้วในชุดสีฟ้าสดใสนะวันนี้
สีฟ้า อืม
วันนี้นะคะท่าที่เราจะมานำเสนอก็คือก่อนอื่นยืดตัวเอ้ยเขาเรียกว่าวอร์มก่อนวอร์มก่อนดีกว่า
วอร์มค่ะ ถ้าวอร์มวันนี้ก็ง่ายๆนะคะ
อืม
ยืนตัวตรงก่อนเนาะ
ค่ะ
เอามือผสานกันไว้ที่หน้าอกค่ะ
อือหือ
จากนั้นนะคะ ก็ขึ้นแล้วก็อย่างนี้นะคะ ก็ ยืดตัวค่ะ เอ็นขวานะคะ เอ็นซ้ายนะคะ ค่ะเป็นการเตรียมความพร้อมเรื่องกับการยืดหยุ่นค่ะ
ยืด ค่ะแล้วก็สมาธิด้วยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ยืดตัวแล้วเขาเรียกว่ายืดเส้นยืดสายแล้ว
ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการมีชื่อท่าว่าท่าบิดสันหลังท่านี้ทำไม่ยากแต่เป็นท่าที่ต้องนั่ง
ค่ะ ค่ะ
อย่างนั้นเราก็ขอนั่งเลย
อืม
ท่านี้นะคะเขาบอกว่าเข้าสู่ท่านั่งนะคะเราก็นั่งให้หลังตรง
อืม
อย่างแองจี้ทำเลยเสร็จแล้วนะคะยกชันขามาข้างหนึ่งโดยขาขวาก็ได้หรือขาซ้ายก็ได้แล้วแต่ถนัดแล้วก็เอามือเนี่ยจับเอาไว้
ค่ะ
ที่สำคัญหลังต้องตรงด้วย ยืดหลังตรง
มือนี้นะคะเอาเท้าไปอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
ยันพยุงร่างเอาไว้ ค่ะ
แล้วก็เอามือเนี่ยอีกข้างนึงจับไว้ที่ข้อขา
ข้อขานะคะ
ของอีกข้างนึงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยนะคะเขาเรียกว่าหันเอว
ใช้แรงบิดนะคะ
อย่างนั้นเลย แล้วก็เขมวหน้าท้องด้วยนะคะ ทำท่านี้ค่ะค้างเอาไว้ บิดลำตัวและเอวและไหล่และศีรษะนะคะทำสลับข้างดีกว่า แล้วก็สามารถทำท่านี้สลับข้าง
ค่ะ ก็สลับข้าง
โดยการเปลี่ยนขาด้วย
คือเขาจะหัวเราะว่าแบบท่านี้ทำให้แองจี้ดูแบบเป็นชั้นน่ะ
หรอ
คือคนเรานั่งก็เป็นชั้นอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชม
เป็นเรื่องปกติ
<laughs> ทุกคนหัวเราะเสียสมาธินะ
เปลี่ยนขาอีกข้างเมื่อกี้ข้างซ้ายไปแล้วยกขาขวาค่ะ
อ่ะ ค่ะ
ขาขวาแล้วก็นั่งหลังตรงแล้วก็เอามือข้างหลังยันเอาไว้ให้ได้ท่าสัดส่วนแล้วก็เอาอีกมือนึงเนี่ยมาจับไว้ที่ข้อขานะคะแล้วก็พร้อมกับบิดตัวบิดไหล่และบิดศีรษะค่ะ
อืม
ทำท่านี้เลยมาบอกนะคะประโยชน์ของท่านี้นะคะประโยชน์ของท่านี้นะคะเป็นการสร้างความยืดหยุ่นให้กระดูกสันหลังนะคะกระตุ้นระบบประสาทตลอด แนวกระดูกสันหลังนะคะ บริหารอวัยวะภายในช่องท้องนะคะแล้วก็บริหารคอและบริหารสายตาด้วยค่ะกับท่านี้ ทำสลับไปเรื่อยๆนะกับท่านี้ แล้วก็เขมวหน้าท้องด้วยแล้วก็ยืดตรง โอเค เป็นไงบ้างคะกับท่านี้
ก็รู้สึกว่ามันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องกระดูกสันหลังของเราเพราะว่ามันจะมีการเกร็งตัวนะคะ
อือฮึอือฮึ
แล้วก็เหมือนกับ <laughs> น่าจะลด หุ่นได้นะ
ช่วยในช่วงไอ้นี้ด้วยพวกระบบหน้าท้องเอ้ยระบบช่องท้อง
<laughs> ช่องท้องระบบหน้าท้องคือระบบเนี้ยเหรอ
ค่ะ แล้วยังช่วยกระตุ้นประสาทด้วยนะ แนวสันหลังและกระดูกหลังได้ด้วยกับท่านี้
<laughs> อืมอือหือ
ก็ลองทำกันดูนะท่านี้ยังไม่พอเท่านั้นเรามีท่าที่สอง
แล้ว
มานำเสนอท่าที่สองนะคะเป็นท่าที่ยืน
อ่ะยืน
เราก็ต้องขอยืนเลยมีชื่อท่าด้วยว่าท่าวงล้อนะเอ้ยกงล้อ
อืม
ขั้นตอนนะคะก็ยืนตรงเลยค่ะยืนตรงมือแนบลำตัวนะคะใช้ส้นเท้าชิดกันนะคะแล้วก็มีสติรับรู้ที่บริเวณฝ่าเท้านะคะยกแขนซ้ายขึ้นมาทางด้านลำตัวนะคะยืดตัวตรงแล้วก็พลิกมือยื่นแขนซ้ายแล้วก็พลิกมือฝ่ามือ
ค่ะ อืม
แล้วก็เอนไปทางขวา
เห็นไปทางขวา
ถูกต้องค่ะตามนี้เลย
ไม่มีการขยับของเท้าใดๆนะคะ
ค่ะเอาต้นแขนอยู่ที่แบบแนบหูได้เลยนะ
อือหือ
เนี่ยแหละท่านี้นะคะแล้วก็ทำสลับข้างกันกับอีกข้างหนึ่ง โดยการเริ่มจากการยืนตรงก่อนเท้าชิดมือชิดยกมือขึ้นมาอีกข้างหนึ่งนะคะ ค่อยๆยกขึ้นมาแนบหัวแล้วก็พลิกมือออกแล้วก็โน้มตัวลงค่ะ
เฮ้
ให้มือแนบหัวไว้เลยนะประโยชน์ของท่านี้นะคะเป็นการสร้างความยืดหยุ่นให้กับกระดูกสันหลังนะคะแล้วก็ยังกระตุ้นระบบประสาทตลอดแนวกระดูกสันหลังนะคะบริหารอวัยวะภายในช่องท้องด้วยและที่สำคัญนะคะบริหารคอและตาด้วย กับท่านี้
ชึบ
เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าจากที่ดูในจอนะ
อือฮึ
เห็นเป็นชั้นเลย
ไม่เอาความ
ปริ้น
ไม่อยากรู้ว่าแบบว่าความยากง่ายของท่าว่าแบบยังไงมีความยากง่ายเพียงใด
รู้สึกจะไป concentrate อยู่ที่รูปตัวเองว่าตายละ ฉันต้องมานั่งห่วงว่าฉันทำแล้วแบบภาพลักษณ์
ไม่มันเป็นเรื่องปกติ
อาจจะได้แบบตรงช่วงเนี้ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็กระดูกสันหลังด้วยเพราะว่ายังไงคือเราจะต้องเอนในขณะที่ขาเราอะยังตั้งตรงอยู่
อือฮึ อืม ยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากเท่าไหร่
แต่จะบอกเลยว่ามันจะต้องมีการเกร็งตัวนะมันไม่ใช่แบบว่าถ้าคุณทำแล้วคุณไม่รู้สึก
อ่าฮะ ไม่เพราะปกติทำท่านี้เขาต้องกางแขนหน่อยอ่ะมันก็คือมันก็ไม่ยากเท่ากับหุบขานะว่ามาเราก็เลยมองว่าท่านี้น่าจะยากเหมือนกันเพราะมันต้องหุบขา
อืม อืม
ใช่ไหม
มันยากที่จะแบบมองตัวเองนั่นแหละสำหรับแองจี้
เออ ค่ะอันนี้ก็คือท่าที่เรานำมาฝากกันก็คือ2ท่านะไม่ยากสามารถทำตามกันได้เลย
ค่ะ ใช่ อืม
อาจจะให้ทำอีกรอบไหม
ได้ค่ะ
ได้เนาะทำกันอีกรอบดีกว่าสำหรับท่านี้ท่ายืนละกันท่านี้แหละยืนตรงนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็
มือแนบลำตัว
ค่ะยกมือขึ้นอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ
เฮ
ข้างไหนก่อนก็ได้แนบหูไว้แล้วก็พลิกฝ่ามือค่ะ
้ อืม
แล้วก็เอียงเลยค่ะทีนี้เอียง ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะกับท่านี้นะ ท่านี้จะช่วยในเรื่องของยืดกล้ามเนื้อนะคะยืดหยุ่นสันกระดูกนะคะระบบประสาทตลอดกระดูกสันหลังเลยนะคะบริหารช่องท้องและที่สำคัญนะคะบริหารคอกับบริหารสายตาด้วยกับท่านี้
เฮ้พวก
โอเค สรุปนะคะวันนี้ก็ได้
<laughs>
exercise ตามเราไปแล้วเป็นการออกกำลังกาย
ค่ะ อืม
ที่ดีต่อสุขภาพ
ใช่ นี่เมื่อวานพี่เพิ่งได้ไปเวียนเทียนไหม
ค่ะ ได้ไปมาค่ะ
ไปเหรอฝนตกไม่ได้ไปอ่ะขอสารภาพบาปเลย
อือฮึ อ๋อ ไม่เมื่อเช้าเมื่อวานนี้ก็คือไปตักบาตรตอนเช้าตอนเย็นก็ไปเวียนเทียน
เออ อื ม อืม
ได้ไปไหมตอนเช้า
ไม่ได้ไปเลยยอมรับเลย
ฝนตก
อ่าใช่เดี๋ยวไปทำวันอื่น <laughs> คือเออใช่เพราะว่าเหมือนกับว่าอีกวันก่อนอะเหมือนกับพอเป็นวันหยุดปุ๊บ
อือฮึ เออได้เหมือนกันของนี้อยู่ที่ใจเนาะ
ดูนู่นดูนี่อ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อค่ะ
เรียกได้ว่า
ทั้งหมดทั้งหมดก็เรียกว่าเรานำสาระนะไม่ว่าจะเป็นเทรนด์การแต่งตัว Fashion ทรงผมแล้วก็ดาราตอนไหนที่ กำลังฮิตกำลังอิน
ใช่
ใช่แล้วก็รวบรวมมาหมดเลยเขาเรียกได้ว่าได้ประโยชน์
นะ หลายๆ คนอาจจะงงว่าเดี๋ยวนี้ทำไมแบบมาจะมีเบรกนี่ทำไมมีแบบว่า beauty news beauty trendy beauty exercise อะ
อือหือ ค่ะ
ช่วงนี้เรากำหนดอะไรแบบชัดเจนขึ้น
ใช่ค่ะไป
อะว่า
Beauty Food
อ่ะ beauty food อะไรอย่างนี้ก็คือว่าเรากำหนดขอบข่ายให้ชัดเจนขึ้นว่าเนี่ยช่วงเนี้ยใครที่เกี่ยวกับอยากจะชอบเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
อ่ะ ค่ะ อือหือ
คุณก็รอเบรกนี้นะอะไรอย่างนี้ใครที่แบบว่าชื่นชอบเบรกเกี่ยวกับ
รอดู
beauty and beauty ก็
ค่ะ
ต้องรอดูนะเออนะ
ใช่แล้ว
อืม
วันนี้เราก็รวบรวมสาระนะ
แต่จะบอกนี่เลย
บอกว่า
สำหรับแฟนๆรายการเรา
ค่ะ
ใครมีปัญหา
อืม
อยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องเคล็ดลับความงามสุขภาพเป็นสิวอะไรพวกนี้นะคะสามารถเข้ามาที่แฟนเพจของเรา
ค่ะ อืม ใช่แฟนเพจของเรานะคะก็ www นะคะ facebook.com/beautystory นะคะแล้วก็ TV อันนี้คือแฟนเพจแต่ถ้าอยากจะมาดูเขาเรียกว่าดูทุกรายการใน Sexy Women TV นะคะก็เข้าไปกดไลค์ได้เลยที่
อืม อืม
Sexy Model TV นะคะ
อืม
วันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมนะคะมาคือการประกวดนะคะ
ค่ะ
Miss MVTV Contest 2014 นะคะ
อืม
เนื่องจากตอนนี้ MVTV นะคะจัดโครงการประกวดนะคะ Miss MVTV Contest 2014 นะคะซึ่งเปิดโอกาสให้หนุ่มหล่อมีบุคลิกมั่นใจนะคะแล้วก็สามารถ
อืม
เข้าประกวดได้ซึ่งมีอายุตั้งแต่ 18 ถึง 27 ปีนะคะ
มีรางวัลไหมคะรางวัล
เดี๋ยวก่อนขอบอกก่อนส่วนสูง
เออ เออ
175 เซนติเมตรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีชิงรางวัลด้วยรางวัลเนี่ยมากถึง
อืม
100,000 บาทเลย
โอ้โห
ผู้ที่มีความสนใจนะคะสามารถเนี่ยเข้าไปคลิกไปเลยในบนหน้าจอมีอยู่ ที่ www.facebook.com นะคะ
ค่ะ
And Miss
Miss
MVTV นะคะตั้งแต่ตอนนี้นะ
MVTV
จนถึง 30 มิถุนายน 2557 นะคะเข้ามาเลย และที่สำคัญกว่านั้นนะคะ ใครที่ได้ประกวดเนี่ย ก็ยังจะเป็นตัวแทนนะของประเทศไทยนะ ไปประกวดเขาเรียกว่าตัวแทนของประเทศไทยไปประกวด Miss Asian ณเกาะฮ่องกงนะคะ โดยที่ใครที่ไปประกวดเนี่ยก็ยังสามารถเขาเรียกว่า ได้ร่วมงานกับผู้กำกับของ
ฮ่องกง
ฮ่องกง สนใจนะคะก็สามารถดาวน์โหลดเลยนะคะ แบบฟอร์มได้ทางเว็บไซต์เมื่อกี้แหละ
เออ อืม
เข้ามาเยอะๆ เราก็อยากจะดูนะ ผู้ชายหน้าตาดีบุคลิกดี
นี่ที่สำคัญอ่ะเดี๋ยวนี้ไงเวลาที่เราจะประกวดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทุกคนนั่นแหละอยากจะเข้าวงการแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่วงการแค่ระดับเมืองไทยนะจ๊ะ
นี่ระดับเอเชียเลย
ระดับอินเตอ
ใช่แล้ว
ร์นะเพราะว่าฮ่องกงเขาก็ทำหนังแบบว่า go inter เยอะแยะอืม
ใช่แล้วสมัครเข้ามาเยอะๆนะ
ค่ะอือหือ
เราก็อยากจะแบบว่าดูไง
อยากดูใช่ไหม
อยากดูไงดูเป็นอาหารตา
พิธีกรไปสมัครได้ไหม
ผู้หญิงหรือเธอแปลงแล้ว
<laughs> อ๋อฮะนะ
ไม่ใช่นะ วันนี้นะคะ
ค่ะ
เวลาก็เริ่มหมดละ
อืม
ช่างรวดเร็วจริง
ช่างรวดเร็วจริงๆ แต่ทำไมพรุ่งนี้เราก็มา
ๆมาอีก
พบกับเราได้ในรายการ Beauty Story
ค่ะ Beauty Story ค่ะ
ในทุกๆวันเวลา 11:30 ถึงบ่ายโมงนะคะ
ใช่แล้ววันนี้นะคะ คิดไว้เลยในหัวสมองว่าพรุ่งนี้อยากจะรู้เรื่องอะไรเข้าไปในแฟนเพจเราเลยไปคอมเมนต์บอกเรานะ
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรานำมาเสนอ
ใช่ เราจะเอามาตอบในรายการเลยอืมนะ
ค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆ
เราก็ต้องขออำลากันไปก่อน และวันพรุ่งนี้เราจะมาใหม่วันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ